ข้างกองฟางครับขอบคุณครับอะไรนะแม่ ลูกแม่ชอบอัน กี่ขวบแล้วนะ 3นะ30กว่า ครับ กลับกล้องด้วยครับกลับกล้องด้วยนะ รักเก่าข้างกองฟางฮะจากมาเลยฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะฝั่งนี้เรียก ขอบคุณครับ รักเก่า เมื่อครั้งก่อนเคยออดอ้อนที่ข้างกองฟางน่าคุณ สองเราเคียงข้างที่ใต้ใบบางของร่มกิ่งไผ่ เคยฟังป่าดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายคนไหนครับและหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็นปี คงลืมพี่เสียแล้วสินะ ลืมคนกลางป่าเคยดำกล้า เอาแรงกัน คงหลงกลิ่น เงินล้านเหมาอีกแล้ว แฟนข้างบ้านเคยอุ้มเคยโอบ ยังพี่ยังไม่ลืม ยังดูดดื่มสวัสดแน่ชัด ขอบคุณครับ เคยห่อข้าวต้มมัด ไปใส่บาตรเทโว ที่วัดหลวงพ่อโตฟังเทศนะโม วันออกพรรษา รักเก่าใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ ไปลา ไม่กลับมา คอยลองคอยท่า ไม่เห็น ขอยืนตรงกลางแป๊บนึงสิมาสักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืม รักพี่ที่ข้างกองฟาง อ่ะ ว่ายังไงครับฝั่งเนี้ย จับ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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับครับครับ ครับ รักเก่าใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ ไปลา ไม่กลับมา คอยลองคอยท่า ไม่เห็น หน้า มาสักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟ้า ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับไรอัล กาจบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้โห ครับ
ค่ะ ช่วงนี้ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะ เซลฟี่กับน้องไรอันด้วยนะคะ เรียนเชิญเลยนะ